วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ตามเวลาของประเทศเกาหลี มีรายงานว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Yet To Come ของวง BTS มียอดรับชมเกิน หนึ่งร้อย ล้านครั้งบน YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเพลงนี้นะคะ ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน เวลา สิบสาม นาฬิกา ตามเวลาในประเทศเกาหลีใต้ และมิวสิกวิดีโอนี้นะคะ มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ใช้เวลาเพียงแค่ เก้า วันหลังจากที่ปล่อยออกมา บอกเลยว่าวง BTS นะคะ ได้รับความนิยมจากแฟนๆทั่วโลกมากๆ